อ๋อกูเจอแล้ว
โอ้ยวิ่งเลยวิ่ง
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกายิงเพื่อหวังผล แตก
เล็งไม่ได้ <laughs> อ๋อ
Oh damn.
อ้าวลงไปเอองั้นแหละกูไม่เคยเห็นรถถังโดดสะพานอย่างนี้เลยเฮีย นิ่งนิ่งนิ่ง กูบอกให้นิ่งนิ่งกูบอกให้นิ่งนิ่งไอ้ห่า เอามึงอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนลำปืนขัดข้อง นั่นไงกูว่าแล้วมึงจะเดินไปทำอะไร เออกูเจอศัตรูกูเจอศัตรู
Roger, I'll mark down. Carry down under the bridge.
Good stuff.
ใครมันจะคนคนขับวะ อ่า มันไม่จอดครับลูกพี่ <laughs> อยู่ไหนกันวะ
Is that our squad's
<laughs> ขี่รถถังแล้วกูดูแข็งแกร่งก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ใส่เลยเอา กูเจอแล้วกูเจอแล้ว มันอยู่หลัง corner นั่น เต็มหน้าเต็มกำลังไปเออเขาเรียกว่าตุยตุตุยตูดศัตรูนะครับสองร้อยเมตร หักหักหักขวาหักขวานิดหน่อยหักขวานิดหน่อย หักขวานิดหน่อยโอเค เอาเอ้ยมันไปก่อนเฮ้ยเร็วๆครับเอ้ามันจะหันหน้าทำลังทำเหี้ยอะไรจะยิงคน เฮ้ย เอา ฮัลโหลมึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆฮัลโหลเอา อยู่นิ่งๆฮัลโหล อยู่นิ่งๆอยู่เอามึงอยู่นิ่งๆดิเอาโอ้โห เพื่อนไอ้ที่บอกให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเอา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆฮัลโหลเอา
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์จะบ้าฮัลโหลกูนี่กูโดนมากูนี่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 
กูจะอยากหัวสภาพเอ้ยเหี้ย รอกูด้วยเพื่อนเอา เอาคันเล็กไปก็ได้วะ ขึ้นดีรอเลย ไม่มีใครขับเลยวะเฮีย อืมตายห่าไปซะ <laughs> เอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มึงมาอีกมึงมาอีกมึงก็โดนดิครับ เอ้าเพื่อนกูไปซะละ <laughs> ยิงมั่วอะไรเงี้ย มันอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง โอเคนะกูได้พลผัดขับใครวะใคร ใครไม่รู้เป็นพลขับเอ้าแม่งไง อืม <laughs> ติดใต้เรืออีกต่างหาก รีโหลด ยิงไปเลยครับพี่น้องไม่รู้จะโดนที่อะไรไหม
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้
อุ้ยไม่ตายเฮีย เนี่ยเออเออเชี่ย นี่นะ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 เนี่ย นี่เกิดปุ๊บ เออเออเออเกิด โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงตีนใครมองไม่เห็น นั่นแหละกูว่าแล้วโดนระเบิดไอ้เหี้ย มีคนอยู่บนหลังคาวะ โอ้เอามึง โอเค แม่งเอ้ยศัตรูเห็นก่อนนะเนี่ย โอ้ระเบิดใครวะ What the โอ้โอเคโอเค โอ้ยไม่ปืนเฮ้ยนี่มันดาบรถไฟเยอะๆนี่หว่า อะ เราจะวิ่งไปหาเพื่อนไหม เออวิ่งไปหาเพื่อน ปึ๊บจุกจุกจุก ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคกูรอดไม่เห็นมีใครเลย เอากูเจอแล้ว ใต้โกดังอยู่ใต้โกดัง มันก็ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย เอ้ย เฮ้ยมันหมอบอยู่มันหมอบอยู่ เร็ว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  ไปโดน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  ไม่ตายเหี้ย อ๋อระเบิดเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออมาแหละเพื่อนยิงมัน ซ้ำให้เลย อ่ากูจะตามล่ามึง อุ้ยไม่ไม่ตายเหี้ย โอ้ยิงไม่โดนไอ้เชี่ยเอ้ย อ๋อเพื่อนยิง กูก็ว่าใครยิง มันกระดกปืนขึ้นไม่ได้แม่ง อืม